เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ทำไมรู้สึกว่ามัน สว่างขึ้นวะ <laughs> เอาช่างมันไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบไปหาบ้านแล้ว เดี๋ยวผมจะเดิน โอ้โห ผมจะเดินไปทางขวาแล้วกันนะ เอาละ แล้วเราหวังว่าจะเจอบ้านภายในเวลาเดินไม่กี่ก้าว เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้ว เฮ้ย พื้นที่เผาไหม้ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเกมนี้เนี่ยพื้นที่แบบนี้ซอมบี้ดุกว่าเดิมหรือเปล่า แต่ตอนนี้โคตรสว่างเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีเสียงดนตรีแปลกๆแล้ว ผีจะวิ่งหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย Achievement unlock ด้วยอ่ะ โอเค โอเค เฮ้ย ดูไม่มีอะไรเลยว่ะ แย่แล้วล่ะ แย่สุดๆเลย โอ้ ตรงนู้น <laughs> มีแท้ง คนท้องอย่าเข้าใกล้นะครับ ไม่งั้นคุณจะเจอแท้งเลย โอ้ ตอนนี้เราอยู่โซนที่เรียกว่า Burn Forest ป่าไหม้ สรุปมันป่าหรือเปล่า แล้วมันไม่ใช่ป่า แล้วมันคนละไหม้กันแล้ว <laughs> อะไรวะ 2 ทุ่มแล้วด้วย นี่เราอยู่ที่นี่จนถึงตี 4เลยเหรอเนี่ย เหมือนไมค้าไหมแบบนั่งยองแล้ว สักประมาณนี้แหละกำลังพอดีเลยทุกคน <laughs> เราเดินออกมาไม่กี่ก้าวเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อ่ะเนี่ย ดูดีขึ้นเยอะเลย อีก10อันละกัน แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ เฮ้ย พายุมาโอ้ อะไรมันจะซวยขนาดนี้ล่ะเนี่ย <laughs> อยากมีส่วนร่วมกับโลกภายนอก <laughs> เฮ้ย ฝนตกจริงด้วยอ่ะ โอ้ย เราแบบล้ำๆหน่อยไหมแบบก่อไฟในนี้ไปเลยอ่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยนะ <laughs> ได้เวลาแคมเอ้ากดผิด ได้เวลาแคมปิ้งกันแล้วทุกคน เอาละครับเรามาแคมปิ้งกันดีกว่า โอเคตอนนี้เรามีเราไม่มีของสดเลยแฮะ เราจะทำอะไรได้บ้างแล้วเนี่ย อ๋อ เราน้ำสกปรกมาต้มเป็นน้ำสะอาดได้โอเคผมลืมไปเลยฮะว่าเราทำได้อะแบบเนี้ย เสียงอย่างดังเลย <laughs> ผมชอบความรู้สึกแบบนี้มากเลยอ่ะแบบ มันอันตรายนะแต่เราก็ยังเสนอหน้าออกไปอ่ะ <laughs> เป็นความรู้สึกดีมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนครับคือผมเนี่ยหลังจากที่เรารอดจากตรงนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาบ้านนะในคลิปนี้และเราจะหาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะก็คือ ขออยู่สักที่หนึ่งที่มันดีๆหน่อยละกันนะ แล้วก็รู้สึกว่า4 ทุ่มเนี่ยจะเป็นช่วงเริ่มผีวิ่งแล้วหรือเปล่านะครับเพราะเนื่องจากเมื่อกี้มีดนตรีปริศนานะครับเหมือนว่าจะทำให้เราตายในวันพรุ่งนี้เลย แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราแอบอยู่ในที่ปิดนะครับ แอบลึกลับด้วยนะ อยู่ในบล็อกสี่เหลี่ยมเลยแต่ เราก็ยังมีรูปล่มอยู่อะไม่รู้ว่าเป็นสถานะอะไร เฮ้ย ยาวไปยาวไปเลย คุณผู้ชมครับคือรู้สึกว่าการติดเชื้อของผมมันจะเริ่มดำเนินการมาอีกครั้งแล้วนะ ไอยานั้นน่ะน่าจะเป็นแค่ยาบรรเทานะครับ มันไม่มีทางหายขาดใช่ไหมเนี่ย โอ้ นี่เราจะต้องติดเชื้อจริงๆ เซ็งเลยอ่ะติดไม่หยุดแน่เลยคุณผู้ชมเราอาจจะต้องเป็นไปเรื่อยๆจนตายหรือไม่ก็ใช้ยาจนเหลือศูนย์หรือเปล่าวะ แต่ยาขนาดนั้นใครจะหาได้แล้วเนี่ย1 เม็ดก็หายากแล้วโอ้ย เอาละทุกคน รอมาอย่างยาวนานตอนนี้ก็ 3:30แล้ว อยากลองตื่นเต้นหน่อยไหม คือผมไม่แน่ใจนะครับว่า เดี๋ยวนี้ซอมบี้ยังวิ่งอยู่หรือเปล่าเพราะอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะแต่แบบ ชีวิตต้องตื่นเต้นหน่อยไหมอ่ะ <laughs> นี่เปิดเกาะเอ้ย โอเค ไม่เหมือนไมน์คราฟนะครับ ไม่เกาะก็ไปต่อไม่ได้ล่วงหายไปเลย โอ้โหไอ้นี่ก็ล่วงได้เหมือนกัน ดูทุกคนเห็นซอมบี้ข้างล่างตัวนั้นไหม เอาเก็บไม่โอ้โห เอาไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ซอมบี้มันไปไหนแล้วว่า ผมตาเบลอหรือว่าผมเมาไปเองล่ะเนี่ย โอเคช่างมันนะครับ เราจะเก็บของแล้วก็ ลงไปข้างล่างกัน มีเสียงเดินอยู่ข้างล่าง เอ้ยตีสี่แล้ว ผมก็ยังไม่ชินกับการลงบันไดอยู่ดีเว้ย โอเค เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทางพื้นที่ ทางนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะกลับไปตรงที่ เมื่อกี้ เอาล่ะสบายสบาย ไม่ต้องอะไรมาก กินน้ำก่อนเลย อาการขาดน้ำอันตรายที่สุดในโลกนะครับ หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน แต่รีบไปกันดีกว่าเร็วเข้า โอเคไปตามทางนี้แล้วก็ขึ้นไปสักหน่อยนึง หวังว่าจะเจอบ้านที่น่าอยู่อาศัยแล้วก็ ดีพอที่จะให้เราอยู่อาศัยได้แบบปลอดภัยและรอดคืนที่7นะ ไปแล้วเข้าเราต้องการบ้านด่วนๆแล้วก็ผมรู้สึกว่า part ต่อไปเนี่ยผมอาจจะลองหาเที่ยวเล่นตอนกลางคืนไหม แบบอยากตื่นเต้นบ้างอ่ะอยากโดนซอมบี้วิ่งไล่อะไรแบบเนี้ย เราเน้นปลอดภัยมาตลอดแล้วอ่ะ พอมีบ้านปุ๊บอ่ะเปรี้ยวเลย <laughs> ออกเปรี้ยวเลยออกเที่ยวเลย <laughs> ไปแล้วลุงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวขอหาที่บ้านก่อน ขอหาซื้อที่ดินแป๊บนึง โอ้ ผมอยากได้บ้านแถวนี้ไม่ไกลจากที่เทรดเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเราจะได้รับ quest ง่ายสะดวกสบาย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องปลอดภัย เฮ้ย เอา stamina หมด เฮ้ย เจอแล้วบ้านแต่เป็นตึกประมาณ20ชั้น และนี่มันหมู่บ้านนี่หว่า แต่ยังไงก็ต้องเอาสักหลังละนะ โอเคไม่ไกลเท่าไหร่ <laughs> ก็พอตัวอยู่นะ ก็เดินเหนื่อยเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูใช้ได้เลย ดูนี่สิคุณผู้ชมดูใช้ได้เลยเนาะ หาสักหลังหนึ่งอ่ะ ของดี สวัสดีครับ ผมมาเคลียร์หมู่บ้านนี้ครับไม่ทราบเอ้ย มีแค่3 4 ตึกเองเหรอเจ๋งว่ะ อาจจะเป็นที่ดีๆกว่าที่คิดก็ได้นะเนี่ย เฮ้ย ผมเข้ามาเคลียร์ครับผมเข้ามาเคลียร์ เคลียร์ครับเจ้าหนี้มาแล้ว เจ้าหนี้หมายเลข1มาแล้ว โอ้ยพรมหนังหมี มีหัวให้เหยียบด้วย มีปัญหาเรื่องการหิวน้ำอีกแล้วอะ เหรอวะ มีชุดทดลอง เอาดิอยากทดลองเหรอโอ้โห มีภาพเจ้าของร้านด้วย เฮ้ย ตีรถทำไม โอ้โห มีเสียงซอมบี้จากข้างร้านนะครับอาจจะเป็นลูกค้าที่หาทางเข้าไม่เจอก็ได้ เราก็เลยต้องไปต้อนรับเขาด้วยตัวเอง ไปกันเถอะ เร็วเข้า นี่แน่ ว่าชา ทางนี้ครับทางนี้ เอ้ยยิงไม่โดนปะโถ แถมถูกเขาตีด้วยอ่ะเฮ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ เฮ้ย โอเคหนึ่งตัวที่เห็น ฝั่งนี้มีอีกไหม ฝั่งนี้ไม่มีแล้วแฮะ ตื่นไหม ไม่ตื่นโอเค ไม่ตื่นนี่คือดี ผมรอวันที่ผมจะได้จักรยานมาไม่ไหวแล้วว่ะ อยากปั่นไปเที่ยวอ่ะ โอเคตรงนู้นก็มี อ๋อซอมบี้นึกว่าพื้นปุปะโถนึกว่ากำแพงเป็นรู มาครับมาครับยิงกลางถนนแบบนี้ไม่มาให้มันรู้ไป นี่คือการเรียกแขกครับทุกคนเอ้ย เล่เข้ามาครับแขก แทงเลย โอ้ย stamina อีกแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะหาสักหลังอยู่ก่อนนะซึ่งหลังนั้นก็ อาจจะไม่ใช่หลังนี้นะครับอาจจะเป็นหลังแถวนี้เพราะว่ามีดาดฟ้า มันมีเสียงซอมบี้ตีอยู่สักที่หนึ่งแน่นอนอะ ดูรัดกุมซะด้วยนะที่นี่นะ ฮู้เจ๋งเลย จะไม่มีทางเข้าสักทางให้ผมเลยเหรอครับเนี่ย โอเคไม่มีให้เข้าก็ไม่เป็นไร เรามีบันไดส่วนตัว <laughs> เฮ้ยโอ้ยตกใจหมด โอ้ยโอ้ยหมาก็หาตั้งนาน ปะโธ ไอตอนติดเชื้อก็ติดเพราะหมาเนี่ยแหละ ไม่มีวิธีอันล็อกจากข้างในเลยอะเนี่ย โอ้เฮ็ด หยัง ล็อกอีกแล้วประตูล็อกอีกแล้วล็อกทุกที่เลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ เออโอ้ย กิน สุดปืนก็เก็บ กินวิตามินด้วยเอา โธ่ <laughs> ทางขึ้นที่อย่างมั่วเลย ว่าแต่เมื่อกี้ภาพมันแบบมันเบลอๆมันเป็นเพราะอะไรวะ จะเคลียร์จบไหมเนี่ย โอ้มีงูไปอยู่ในบ้าน โอ้โหเอ้ยมันงูกระโดด บักเหลือมไปอยู่ในบ้านแล้วแบบกระโดด โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ <laughs> โอเค เราไม่มีกระดูกสำหรับแร่เลยแฮะไม่มีมีดอะแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่สนอยู่แล้วอะ เรียบร้อย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงคนพูดเลยอะ ผมหลอน เกมนี้คือเกมผีคุณผู้ชม ไม่ใช่ซอมบี้แต่เป็นผีแบบ ผีอะ ผีมาแววอะแบบนั้นอะ <laughs> โคตรน่ากลัวเลยกดเปิดตู้เย็นแล้วแบบพอกินเสร็จจู่ๆแม่งปิดเฉยแม่งเปิดเฉยเลยอะ เกมมีถ่านอยู่ในนี่นี่ต้องอบนานแค่ไหนเนี่ย ไม่มีอะไรเลยแฮะ นี่คุณผู้ชมได้ยินป่ะเมื่อกี้ มันเป็นเสียงที่แบบ เบาพอตัว นี่เกมนี้มีผีอัปเดตใหม่ เฮ้ย โอ้ยมีจริงด้วยสมบัติทองอ้าวเก็บกระดูกหมาเอาไว้หรือว่าเป็นกระดูกของเขาเองวะ <laughs> อาจจะเป็นกระดูกเขาเองก็ได้เนี่ย ทำให้พื้นมัน เกะกะนะครับไม่งั้นเราก็เหยียบปุ๊บเสียงดังปับแน่นอน ฮัลโหลอ๋อไม่มีอะไร นึกว่าจะเจอคนนั่งอยู่ปะโทลุ้นซะตั้งนาน โอ้โหมันปิดทุกประตูมันปิดทุกบานเลยโว้ย ไม่ทราบว่าพี่จะปิดอะไรนักหนาครับผมขอถามหน่อยเถอะ คือมันลำบากคนเปิดนะ คนล็อกก็ไม่ลำบากหรอก ล็อกเสร็จก็ตายที่ไหนก็ไม่รู้เอากุญแจหนีไปด้วย เซ็งว่ะ เป็นดาดฟ้าที่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผม รู้สึกว่าที่นี่เต็มไปด้วย ความสดใสร่าเริงนะครับแล้วก็ สิ่งใหม่ๆอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีซอมบี้กำลังตีอะไรสักอย่างอยู่ตีกลองโห่ร้องนะครับ โอ้นั่นมันอยู่ตรงนั้นมันกำลังตีบล็อกไม้ที่เราสร้างขึ้นมา ไอ้ซอมบี้ชั่วร้ายเจ้านั่นมันกำลังตีอยู่โหดร้ายจริงๆเลยนะครับเนี่ย เอาละ ได้เวลาไปขั้นต่อไปแล้ว มาเลย <laughs> เฮ้ยบุกดาดฟ้าชาวบ้าน เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยมันปีนมาถึงนี่ได้ยังไงวะ โอ้ไกลเกินยิงไม่ตายว่ะ น่าจะไม่โดนหัว 100% ด้วยเมื่อกี้ กระโดดไหม กระโดดมันก็คงโหดเกินนะเนาะ โอ้โห มันไม่ไหวว่ะ จากตรงนี้ยิงไปอ่ะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยตกใจว่ะ <laughs> เฮ้ยตกแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ ตกแบบอาจจะเฮ้ยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้เป็น safe zone ไว้ก่อนนะครับ เอ้ามันปีนขึ้นมาได้ด้วย เอาปืนพกลงมาด้วยเผื่อฉุกเฉินจริงๆ โอเค ผมพร้อมที่จะเคลียร์ที่นี่แล้ว และหวังว่าเราจะเคลียร์ได้อย่างสวัสดิภาพนะทุกคน ลงไปกันเถอะ ไอ้ซอมบี้ที่ร่วงลงมาเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ เอามันขึ้นไปแล้วแล้วมันก็ตายแล้วนี่หว่า ทำไมผมชอบลืมล่ะเนี่ย โอ้ อย่าโกรธผมเลย ผมตกกระจายไปนิด อ้าวเสียงมันอยู่ข้างๆเลย ที่นี่ข้างล่างเปิดโล่งเหรอเนี่ย โอเคมา <laughs> สรุปไอ้ข้างหลังตอนนั้นผมยิงโดนหรือว่ามันเดินชนเสาวะเนี่ย โอเคการเริ่มต้นของเราทำได้ดีเลยอะเนี่ย ถือว่าเป็นการเคลียร์พื้นที่ที่ใช้ได้ รู้สึกดีจริงๆเลยการยิงหัวซอมบี้เนี่ย ฟินดีจริงๆเลยทุกคน ผมฟินมากๆเลยว่ะ โอเคสถานที่อยู่ของเราตอนนี้ก็คงเป็นได้แค่2ตรงนี้แหละ ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราค้าประตูมาด้วยนะครับ ค้ามา2อันอ้าวเดี๋ยวมีดอคู่อยู่นี่หว่าปะโถเอ้ย เฮ้ยแล้ว ประตูอันแค่นี้เอง ต้องใช้ถึง3อัน <laughs> โอ้บ้านที่มีถึง3ประตู โอเค แค่กันไว้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ ตรงนี้เราก็เก็บเลยนะครับ คงโอกาสใช้คงน้อยแล้ว โอเค ไป หลังนี้จะเป็นบ้านชั่วคราวของเรา ที่เราจะทำการต่อสู้กับวันที่7นะครับ แล้วก็ทำ quest ไปด้วย <sighs> โอเค ผมว่าก็จะได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ใช้เวลาเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ โอเค ปิดได้ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะครับ <laughs> โอเค มา <coughs> จบคลิปจบคลิปจบคลิป เป็นไง บ้านผม ดูดีไหมทุกคน รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเลยเมื่ออยู่บนนี้ใช่ไหมล่ะ ผมดีใจที่ผมได้บ้านหลังนี้นะครับ จบคลิปแล้วไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย